นอกจากการนำพวงมาลัย รดน้ำขอขมาท่านแล้ว ยังมีการสวด คาถาบูชาพ่อแม่ อานิสงส์ในการสวด ชีวิตจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุข ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงพระคุณของท่าน ก่อนสวดให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากขืนขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา อันพระบิดรมารดาของข้าเทิน ไมหังมาตาปิตุนังวะปาเทสุ วันทามิสาธรัง กราบ อนันตคุณะสัมปนา ชเนติชนากา อุโภไมหัง มาตาปิตุนังวะปาทา วันทามิสาธรัง ขอให้ทุกท่าน มีหน้าที่การงาน การเงินเจริญก้าวหน้า พบเจอแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง